จะมีจอดที่จอดรถเหรอครับ
จังหวะนะไปสอบแล้ว
ถ้าเต็มขึ้นมานอนคนเดียว Thank you, thank you. อ๋อ โอ้รถเต็มหมดอ่ะ นี่ตัวอย่างเลย นี่เป็นกรุ๊ปเฮาเนี่ยเป็นกรุ๊ปนี่ กรุ๊ปเฮามาเลย <laughs>
Hey, we're gonna be on YouTube.
Yeah. Woo! <laughs> My son. โอ้ ไปกินข้าว
กินข้าวกับเจียวปลาแดก
ไม่ใช่เนาะฮะ จะปลาแดกกินละ Hi guy.
Hello.
Mason. Where's the Mason?
He's pooping.
Why? What you doing? Oh, pooping. Okay.
Oh, I did not.
โอ้คนเต็มหมดนี่ นู่น
<laughs> Game.
อันนั้นจะตกเบ็ดบ่คนให้อันนั้นจะ ของป้าป้าบ่มีทีวีฮะนี่
Yeah.
อาวีป้าป้า no TV.
Anon. I don't know.
อย่าพูด
Look at my kills.
อย่าไปอาวีตัวฮะนี่อยู่โกนะพูดหน้าเปื้อนหมดเพิ่นไปขับรถลิ้นอยู่กับทะเลแล้วนะ
ไปทางนี้คือ
พูดอ่ะว่าเขาดังไฟมันนี่ไปกินสลีนะเนี่ย มันเนี่ยคน มันก็พัดมีที่จอดเลย Sleep with ป้าป้า sleep with mom อย่ามาบ่ได้ มามขึ้นมานอนในรถป้าป้าฮะ ไปเผาสลีกิน Cooking, cooking. I'm gonna cooking. I'm gonna cooking. Woo! Woo, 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 woo. Cowboy.
Papa, what you wear? Papa, what you wear? I you put it on apron long.
ไปพอรถพัดจอดไหน จะได้ ticket ละฮะนะจอดนะเขาจอดฮะนะ ใช้แก๊สกระจาย เอาจอดท่านก่อนละพัด ได้ ticket กระจายให้เขา มันมีที่จอดเด้ ให้ลุงไม่ให้ ไหนไปพอรถใหม่เพิ่นเนาะ เนี่ยเขาจอดรถบ่เป็นระเบียบนี่ที่จริงมันวางไว้หลายๆนะไปบอกนั่นก็เอา cooler ยังวางไว้เลย นี่รถหอยวะนี่ นี่อันติคูเลอร์เนี่ยคนจอดได้นะ เออ
ดังไฟเด้อ
ว้าวโอ้งามงามงาม โอ้
กว้างดีบ่
สองโคเมียว่าของโคเมียก็กว้างเกินไปนี่นะ
กว้างดีบ่
เออปาโถ โถโถโถ
แม่ย่างไปส้นเรื่องห้องนอน
เออ
กว้างกว่าของมันหน้ามันว่า
ฮะ
หน้ามันนั่นเลย
อันไหนกว้างกว่า
อันนี้กว้าง
หมดแล้วนี่นะเออ
เรื่องซับเพชรหน่อยนะซับ
ไหนห้องน้ำกว้างกว่าพี่ห้องน้ำกว้างกว่าไหนห้องน้ำนั่นเลย
น้ำอยู่
อ๋อ
น้ำก็บ่กว้าง
โอ้ ปาโถ
แต่ผู้มีเลย
อ่า พุ่นปาโถอั
แต่ผู้มีซะนะ
นในคาราโอเกะที่ทีวีเนาะ เอาทีวีขึ้นอ่ะห้องเพลงอย่างนี้ เปิดเนาะ
ยังใส่บ่ได้เลย
ถังแก๊สพอนะ <laughs> สับไส้ ไส้เป็นปีกับผมมัน เออ โอเคอยู่เออแต่ก็ข้ามงานโอเคแล้ว สองคน เพราะน้ำจะตกเบ็ดนะ นี่ มันนอนตกเบ็ดเนาะนี่ โอ้ ตกนี่แหละคืนนั้นตกเบ็ดนี่ นี่เป็นที่จ่ายเงินเหรอ จอดรถบ้านหันเศร้าเหรียญต่อคืน ต่อ4 โมง นี่อันนี้เกตมัน เอาเงินปอนด์นี่ เอาเงินปอนด์ใช่ไหม ปลามาตกปลาคิงโอ้ปลาคิงข้างๆกันพี่น้องนะ คิงแซลมอน โอ้ยที่ตกเบ็ดนะ นี่แหละ นี่ปลาใหญ่นี่ ปลาแซลมอนใหญ่คิงแซลมอนเขาห้อง เขาให้เอาคนละคนหนึ่งได้แต่ตัวเดียวต่อวันขับรถประมาณ5 ชั่วโมง ลงทุนแต่จะได้ปลาแต่ละตัวลงทุนมากหลายๆชื่ออยู่ตลาดกินยังถูกอะแต่ว่าปลาชนิดนี้มันบ่ค่อยมีขายในตลาด ชื่อตลาดมันบ่สด มันเป็นปลาอย่างอื่นก็บ่สด ได้นะ มีคาราโอเกะพร้อม ร้องเพลงร้องเพลง ให้เป็นกลุ่มหมู่เดียวกันทั้งหมดเลยจอดนี่สักเขตนี่ นี่ตั้งแต่พูดมาเลยเป็นคนเดียวหมดเลย ประมาณ10 คันคน โอ้ ยังนี่
That's
งามงาม ให้มันงามให้มันงามงามให้มันงามงาม เออพระเอกนี่พระเอกนี่พระเอกไหนไหนใครเป็นนางเอกใครเป็นนางเอก อันนี้ ใครจะได้ปลาก่อนไผ่เท่าไหร่
I don't know.
ไอตี
Yeah, might be Paul, yeah.
Catch and release. I mean,
นี่รถลูกสาวเอาจีก็ได้นะเอาไม้มาเสียบแล้วก็เอาจีให้นะ เออเอาทอดก็แซ่บเหมือนกันนะเออบ่ต้องใส่อย่างก็ได้ทอดสดๆไปนี่
You gotta tell Joey to bring it out.
ก็ตลอด
Oh, you can put some on the kebab stick.
ตึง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  Big family นะ
Alex, you got enough beauty sleep?
นี่ชีวิตของคน阿拉สก้านะพี่น้องเนอะ วันศุกร์วันเสาร์ยังก็ออกมาหาคบหากินนี่แหละ นั่นเป็นห้องน้ำ วันนั้นพอจีกินมาคักๆพอว่าได้ใส่เกลืออย่างพอเอาจีเอาจะมอดๆนี่ โตขึ้นไหมขึ้นรถอังโกพัดแล้ววะขึ้นไหมขึ้นแล้ววะ จอดแล้วได้ไปเบิ่ง เกอร์พยักเล่นพ็อกเกอร์ไปละเอามาอังโกพัดวะเนอะไปรถอังโกพัด
No, Paul, we have the poker cards already. Unless you Paul, you can stop fucking
เล่นบ่ใส่ไผ่สากปอกเด้ง
Or leave blackjack.
แล้วให้พวกมามี่สากปอกเด้งเนอะ
Mom said, "Lo, you leave them bag."
แล้วแต้มแดงเว้ยบ่หมด เนอะให้อังโกพัดพอมีหลายอยู่อะไรไป พอไปให้อังโกพัด มารถพัดนี่เนอะ นั่นห้องน้ำนี่ บอกไม่กล้ามาเล่นไพ่ตัว เปิดฮิตแล้วบ่ ดีพอนี่ไพ่เอา ลุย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 เอาโอ้ย
ขอแรงฟื้นเด้อ
ข้าแรงฟื้น เอาสปีมเอาเอาจับมาเลย ไพ่เล่นไพ่เขาจะเล่นพ็อกเกอร์กัน
Happy New House.
<laughs>
มาสเก็ตมันตก
เขาจะเล่นแต้มแดงฮะอย่างนี้น้ำพริกอย่างนี้
อันนี้ก็แนวเขาใส่ข้าวแรงฟืน
โอ้ถั่วเน่าถั่วเน่า
เอาไปได้ยัง คุณสบายเอาไปได้หรอ ได้อยู่เดี๋ยวนำซะหน่อย
โอ้ยชีวิตเขาเนาะทำไมทุกอย่างเนาะป่าอยู่ตลาดก็บ่ยอมกินมาเลาะกินมา
ลุกเนาะ
โอเค
มันน่ามาก
มันก็งามก็รถเท่าหลายเนาะแบบรถเมล์เลยเนาะ เออ โอ้มันไกลกันโพดกับรถ เอาแลกกันก็ใครเยอะสอบพิมพ์ เนาะ เจ้ามันบ่เหมาะสมกับรถนะ
อันผู้ใดเลยจังหวะ
เออ
สมควรซะเนาะ
เออตายตายใจสลายรถ
ได้น้ำ
อาหารไทยลื้อนี่เห็นบ่ อันนี้ให้อย่างกินนี่เขาพิมพ์
จากกู
ไทยดำก็กินเสยเดี๋ยวนี้ไทยดำไทยเล่าวกินหมดอาหารไทยลื้อเดี๋ยวนี้ คนลื้อก็กินปลาล่าได้เดี๋ยวนี้แต่ก่อนคนลื้อบ่กินปลาล่าได้
เก็บเอาเป็น
ได้รถสำนี่นะเขาไปอยู่ลาดลุมเขาบอกเอาเฮือนดอกเขาอยู่ในรถเอา
คนน่ะนะ
ซื้อที่ดิน5-6 เอเกอร์เลย
คนขับรถมาลงมาแล้วเตี้ยๆหน่อยๆโอ้
เดี๋ยวคนน้อยๆคนลาวอีกน้อยๆขับรถใหญ่ ลองเพลงเราไปเล่นอันพ็อกเกอร์เล่น
เออนะเมื่อคืนนี้มีได้100ปลายนะ
แม่จะบอกเขาเล่นทัวร์นาเมนต์กันบ่
โอ้ลินกันวะ
เออเล่นกันแล้วได้เมื่อคืนนี่
ผู้ผ่านละเด้
ลินอยู่เฮือน
เออ
อยู่ลาดอยู่บน
บอลเคลื่อนที่บอล
บ่บนหน้าอยู่รถเจ้านะ
เล่น อยู่นี่คักกว่านี่
ลินอยู่รถเจ้าวะ
เล่นอยู่รถไฟ
รถนี่ก็คักนี่
เล่นอยู่รถนี่
นี่โอเคมีเด็กน้อยอยู่อันนั้นแม่น่ามีเด็กน้อยหลาย
เออ ตัวนี้ก็มวนเยอะตกนี่ก็